คือนิยามความงามในมุมมองแอนเหรอแอนมองว่าทุกคนมันมีศิลปะในตัวเองอะเราก็สวยแบบมีศิลปะในแบบของตัวเอง สำหรับแอนคือความสวยหนึ่งคือมันต้องแบบมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ยังคงมีความสดชื่นเปล่งประกายความงามในแบบเป็นผู้หญิงที่น่ามองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การที่เราจะมาสวยแบบเป็นตำนานได้นั่นหมายความว่าการเวลามันทำอะไรเราไม่ได้คนจะเป็นตำนานได้แสดงว่าเขาต้องผ่าน บททดสอบหรือผ่านเวลาหรือผ่านอะไรมาเยอะจนทำให้ทุกวันนี้เขายังมีตัวตนและมีความสำคัญอยู่กับตรงนั้นได้อย่างสง่างามอันนั้นมันเรียกว่าตำนานที่คนเรียกกันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าใครคนใดคนหนึ่งมาเรียกเราว่าเราเป็นตำนานเราก็ภูมิใจมากๆนะคะแต่ในความตำนานนั้นอย่างที่บอกเราต้องมีตัวตนของเราเราต้องสวยในแบบของเราแล้วก็ต้องสง่างามในแบบของเรา